ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ คลิปคลิปที่แล้วนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อยังไม่ได้เปิดเป็น Public นะคะ ได้ดาวน์โหลดแล้วของเมื่อวานนี้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆอ่าเดี๋ยวทำเลยดีกว่า วันนี้เอ่อเมื่อวานนี้เงียบมากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ก็คือ คือเงียบ ร้านเงียบแล้วก็ลูกค้าโทรมาแกล้งนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ ดาเพิ่งนวดเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ ไม่มีบุ๊กแล้ว ก็คือคงจะปิดร้านแล้วก็แวะซื้อของไปทำดินเนอร์นะคะ ตรงนี้ขอบตาดำเพราะว่าไอตัวไอเนี่ย อายอายไลเนอร์นะคะ ติด เพราะว่าขนตาดาน่ะงอนยาว ยาวนะคะ ขนตายาวแล้วเวลาเราปรับเรามองต่ำปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมคะ ดำไป ดำ ดำติดเลอะเลยนะคะแต่ดาเปิดอันนั้นเป็น Public ก่อน เมื่อกี้เพิ่งเสร็จลูกค้านะคะ ลูกค้าหนึ่งคน เมื่อวานก็ไม่มีลูกค้ารับไม่ได้ ไม่สามารถรับได้ เพราะว่าลูกค้าโทรมาชอบแกล้งนะคะ เมื่อวานเนี้ยลูกลูกค้าแกล้งนะคะ เดี๋ยวคลิปเมื่อวานนะคะ ในวันที่ร้านเงียบ ในวันที่ร้านเงียบนะคะ จุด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  ไม่มีอะไรเยอะนะคะ คอนเทนต์ ในวันที่ร้านเงียบ อาศัยพักผ่อนนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะตื่นแต่เช้านะคะ แล้วก็ไปเก็บเห็ดแต่เช้า ว่าจะลองไปเก็บเห็ดดูนะคะ เผื่อจะได้เห็ด เห็ดนาแล เห็ดเขาเรียกเห็ดนาแลนะคะ ไปทำแจ่ว ทำแจ่วกินนะคะ แจ่วน้ำพริกนะคะ แต่ชอบกินน้ำพริกก็เลยจะทำ ถ้ามีก็เดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้เช้านะคะ วันนี้ก็คง วันนี้ไปกลัวจะเจองูนะคะ ไปแต่เช้าตอนเย็นไปแต่เช้าจะไอ้นี่มากกว่า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้นะคะที่ร้านเงียบมากเลยนะคะ แล้วก็
Book
ส่วนใหญ่เนี่ย
and
คือจริงๆแล้วอ่ะลูกค้ามีโทรมานะคะลูกค้ามีโทรมามันเป็นภายในไม่มีไม่เชิงเหมือนเวลาที่อ่าที่เวลาเราอยู่ที่ไทยเนี่ยเขาเรียกว่า
appointment only เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยละ
แต่ว่าไม่
เหมือนกันนะคะ ในวันที่ร้านเงียบ เงียบจริงๆนะคะ ในวันที่ร้านเงียบก็พากันแบบ คือได้มาเปิดร้านคือคือทุกวันเนี่ยจะเปิดช่วงเช้านะคะ พอไปส่งลูกเสร็จแล้วก็กลับมาเปิดร้าน พอเปิดร้านปุ๊บ ดาก็กลับเข้าบ้านนะคะ ถ้าไม่มีบุ๊กอีกก็อยู่จนจนมีลูกค้าบุ๊กมา อย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งเราก็มีเวลาให้ เดินทางสองนาทีนะคะเดินทางจากบ้านมานี่สองนาที แต่ดาก็ต้องแต่งหน้าเตรียมตัวไว้ทุกวันเป็นอย่างนั้นนะคะ วันนี้ก็ นะคะไม่มีประเด็นอะไรเยอะแยะเพราะว่า เป็นเป็นเป็นช่วงที่เงียบจริงๆนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ หกเจ็ดคนนะคะ ใช่ไหม สองสามสี่ห้าหกเจ็ด อาทิตย์ที่แล้วเจ็ด อาทิตย์นี้สองสามสี่ห้าหกหกคนนะคะ คงไม่มีมาแล้วนะคะเพราะว่า confirm ภายในบ่ายโมงนะคะยังไม่มีมา ก็ standby พรุ่งนี้ก็กะว่าจะตื่นแต่เช้าหน่อยพากันไปดูเห็ดนะคะเผื่อจะมีเห็ด แต่จะชอบกินเห็ดนาเลมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะสี สีขาวๆนะคะเดี๋ยวลองไปดูว่ามันมีไหม ถ้ามีก็ไปเก็บนะคะเก็บสักช่วงเช้านะคะแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว ไปประมาณสองชั่วโมงนะคะอาจจะไม่ถึงสองชั่วโมงถ้าไม่มีเห็ดก็จะรีบกลับมาจะรีบกลับมาเปิดร้าน เปิดร้านเผื่อจะมีลูกค้าสักสองคนนะคะก็อาทิตย์ละไม่เกิน ก็อาทิตย์ละ ไม่ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าห้าคนไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนนะคะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่โรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็ช่วงต้นเดือน คนอาจจะไม่ค่อยมีเงินนะคะแล้วก็ชื่อเสียงของร้านไทยเนี่ยค่อนข้างจะเสียเยอะนะคะ ทำยังไงก็จริงๆแล้วเราต้องต้องโฆษณานะคะโฆษณาแต่ดาก็ใช้ YouTube ตอนนี้ YouTube นะคะปักหลักลิงก์ตอนนี้ แล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อดำรงชีพอยู่ จะได้มีแบบลูกค้าเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้สักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวดาจะลง อ่าเขาเรียกว่า ลงโฆษณานะคะเดี๋ยวขอขอขอสักพักหนึ่ง ตอนนี้ร่างกายแบบ <laughs> ไม่ค่อยพร้อม ดา จะออกแบบมันจะแบบออก อวบหน่อยนึงนะคะ อวบนะคะเพราะว่า น่าจะเป็นที่อาหารการกินด้วยแล้วเราก็ เงียบนะคะที่ร้านเงียบถ้ายุ่งๆหน่อยก็จะผอมหน่อยนะคะก็จะเป็นอย่างนั้น วันนี้ก็จะไม่ได้อยู่นานนะคะก็จะอยู่ไม่เยอะก็เพิ่งปิด ปิดคอมแล้วนะคะ อยากจะสระพาน้อง Ava สระผมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ น้องบอกมามีไม่เอาไม่อยากสระนะคะอยากเล่นเกมนะคะ อยากพักผ่อนเล่นเกม อาจจะสระพรุ่งนี้นะคะอาจจะสระพรุ่งนี้พาลูกสระผมพรุ่งนี้ Ava แพ็คของออกมาเถอะลูก Ava เอ้ย Ava เอ้ย ลูกค้านวดสี่สิบห้านะคะ อยู่ได้นะคะสี่สิบห้า ทำให้เราเอ่อไม่ขาดทุนนะคะ ไม่ขาดทุน อาทิตย์ละสี่ห้าคนก็อยู่ได้ห้าคนนะคะ จริงๆแล้วอาทิตย์ละห้าคนอยู่ได้ เผื่อค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยเราก็โอเคนะคะ เราก็พอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ ไม่ไม่ ไม่อยากที่จะไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไป ลำบากตัวเองมากเกินไป เมื่อก่อนเนี้ยจะเยอะนะคะ แล้วก็กลายเป็น ตัวเองแบบ ปวดนะคะ ระบม ตอนนี้ก็ยังแบบดีหน่อยนะคะ ตอนนี้ร่างกายดาโอเคดีหน่อย ก็คือ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คือเราต้องกินจริงๆแล้วเราต้องกิน ถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่เยอะอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องกิน อย่างเมื่อวันนั้นอะ เมื่อวันก่อนนะคะ เมื่อสองสามวันก่อนดาได้ได้เข้าไปดูในเฟซ แล้วมีพี่คนไทย พี่เขาทำงานนวดเหมือนกัน อยู่ในลอนดอนเขาก็ได้กันคนละสองคนเหมือนกัน คือไม่ว่าเราจะทำงานที่ร้าน ร้านอย่างนี้ หรือจะร้านใหญ่ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ ร้านก็โอเคเขาร้านมันต้องรัน ถ้าอยู่ในลอนดอนหรือเมืองใหญ่เงี้ย ค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าแบบ ค่าเช่าแพง ที่นี่แพงกว่าร้านที่ ร้านที่ลูกค้าดาเช่านะคะ ลูกค้าดาเขาทำธุรกิจดูดฝุ่น ล้างเครื่องดูดฝุ่นอะไรเงี้ย แล้วเขาจะมาทุกสองสามอาทิตย์เนี่ยเขาจะมาวันอาทิตย์นะคะ เขาจะมาวันนี้เอ่อที่นี้ยังไม่ได้บุ๊กนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้มา เดี๋ยวเขาดูหน่อย อัธยาศัยดีนะคะ น่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้มา อาทิตย์ก่อนนะก็ไม่ได้มา มาเอ่ออาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะคะสองสองอาทิตย์แล้วนะคะสองสามอาทิตย์แล้วก็คงจะ ละเอ่อ ประมาณสี่อาทิตย์นะคะอาทิตย์ แล้วเขาจะบุ๊กมาวันอาทิตย์นะคะ บุ๊กบุ๊กมาอาทิตย์ก็ คือเดือนละครั้งโอเคถ้าถ้าลูกค้าแบบมาเดือนละครั้งเนี่ยรู้ตัวเลยว่าเอ่อการทำงานของเขาเนี่ย คือมันจะมีผังผืดสะสมอย่างเงี้ยเขาก็จะมารีแลกซ์นะคะเขาจะไม่นวดเยอะ ไม่นวดแบบ deep tissue แบบออกแรงเยอะ อย่างคนเมื่อกี้ก็ไม่ได้นวดประมาณปีหนึ่งแล้ว นะปีกว่า นะปีกว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เมื่อกี้นะเมื่อกี้ แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกคอบ่าไหล่ผู้หญิงนะคะ คอบ่าไหล่ดาก็เน้นให้เขา เน้นแล้วก็นวดข้างหน้าด้วยก็เป็นขาแขนช่วงคอเนี่ย ช่วงคอเนี่ยเขาจะแบบว่าคอมันจะติดมันจะติดกับเอ่อเขาเรียกว่า ทำแบบเนี้ย นะคะ มันจะคล้ายๆอย่างนั้นอะเราก็ต้องยืด นะคะ ยืด ก็เลยกลายเป็น เขาก็ดีอยู่นะคะ เขาอยู่ไม่ไกลนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลลูกค้าวัยรุ่นนะคะ โอเคอยู่นะคะ ทุกวันนี้ก็การทำงานก็เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้เอ่อพอดีได้ยังไม่ได้ลงอ่า ยังไม่ได้ทำคลิปเกมอะไรกับน้อง Ava เยอะแยะ ก็มีบ้างที่ปล่อยไปนะคะ แล้วก็ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นช่วงที่น้อง Ava น่ะเขากำลังติดเล่นอยู่นะคะ เล่นเล่นเกมนะคะ เล่นเกมของดาก็ชอบดูซีรีส์ ถ้าดาว่างดาก็จะทำงานบ้านไปด้วย ซักผ้าไปด้วย เอ่อ เอาผ้าบันแล้วก็เตรียมทำกับคงกับข้าว อย่างวันนี้กลับไป เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปซื้อของที่พรีเมียร์นะคะ เป็น เป็นร้านค้านะคะ ไปซื้อโยกับพุดดิ้งทำ chicken dinner chicken dinner ก็เป็นไก่อบนะคะ ไก่อบแล้วก็มีผัก มีน้ำซอสนะคะ ก็จะทำแบบนั้น แล้วก็ใช้เวลานานนะคะ เดี๋ยวไหนจะต้องเตรียมหลาย ๆ อย่าง mashed potato มันคล้ายๆ Sunday dinner ถ้าใครอยู่แถวอังกฤษในยุโรปหรือว่าอยู่เมืองไทยก็จะมีนะคะ มันจะเป็นร้าน ใน ในกรุงเทพก็น่าจะมีนะคะ ในเขาเรียกว่าร้าน Irish Pub หรือว่าเเขามันเป็นผับอังกฤษนะคะผับอังกฤษ อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็จะมีอยู่ที่ อยู่ที่เมืองเอ่ออยู่ที่พัทยาจอมเทียนนะคะ จะมีผับอยู่ แล้วก็ถ้าอยากลองไปชิมเบียร์ จอห์นจอห์นสมิธบูเมอร์ กรีนเนสหรือว่าอะไรต่ออะไรที่เบียร์ของอังกฤษ นะคะ ก็ลองไปไปไปดูนะคะ ใช้เงินเยอะไหมก็อาหารมื้อหนึ่งก็ร้อยกว่าร้อยกว่าบาทร้อยสองร้อยกว่าบาทนะคะ ชุดหนึ่งเป็นสเต็กสเต็กดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น Sunday dinner นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ก็ลองไป search ดูใน Google ดูนะคะ ลองลองถ้าใครไม่ไม่ไม่เคยกินอาหารอังกฤษนะคะ ลองลองไปดู ลองไปดูนะคะ ถ้าคุณอยู่ที่กรุงเทพก็น่าจะมีหลายร้านนะคะ หลายร้าน ถ้าเราอยากกินดูอะไรเงี้ยแล้วแล้วถ้าไปเที่ยวอยู่แถวพัทยาเงี้ยก็ลองไปดูนะคะ มันเป็น Irish pub มันเป็นร้าน ร้านมันเป็นผับเหมือนอังกฤษเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอังกฤษกับคนต่างชาติไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหรืออร้าน Fish and Chip นะคะ Fish and Chip ก็ปลากับไอเนี้ยก็เยอะแถวแถวจอมเทียนแถวพัทยานะคะ เยอะนะคะ เยอะ แล้วก็อาหารส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารพื้นเมืองที่พวกเรากินนะคะดาก็จะมีพวกสเต็กที่ดาทำเองนะคะ ดาเรียนทำดาทำกับข้าวนะคะทำสเต็ก สเต็กน่ะถ้าเป็นเซอร์ลอยมันก็จะเหนียวหน่อย rump steak ก็หูเหนียว เหนียวนะคะ ถ้าจะกินให้ไอเนี่ย Fuller นะคะสเต็กของ Fuller นะคะเขาเรียกว่า Fuller หรือไม่ก็ ribeye นะคะหรือ ribeye นี่ก็คล้ายๆว่าเสือร้องไห้ประมาณนั้นนะคะ มันก็จะนุ่มนิดนึงไม่เหนียวมากนะคะดาเคยไปกินสเต็กที่คล้ายๆไปสวนนงนุชนงนุชนะคะแถวๆนั้นนะคะ ไม่ใช่สวนนงนุชมันจะเป็นสวนคุณวาสนาหรืออะไรเป็นดารานะคะ ที่ว่าเขามีสวนดอกไม้ดอกไม้ผลไม้ไปพอดีพาพ่อแม่ไปเที่ยวแล้วก็สามีเก่าเนี่ยนะคะพากันไปกินอาหาร มันเป็นสเต็กเลยนะคะหมดหมดนั่นก็ประมาณพันกว่าบาทเลยนะคะพันกว่าสองพันสเต็กที่นั่นอร่อยนะคะ น่าจะมาจากไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นของไทยหรือเปล่านะค่อนข้างนิ่มมากสเต็กที่เราเลือกเวลามันเวลาเราเลือกเนื้อนะคะ เลือกดีๆ แล้วส่วนส่วนบางส่วนเนี่ย มันจะนุ่มนะคะ นุ่มเรากินใช้ใช้กินกับผักนะคะ ผักก็เป็นผักสลัด แต่ที่เนี่ยพยายามคือผู้บ่าวดาเนี่ยไม่กินผักสดนะคะ ดาก็เลยพยายามทำผักสุกนะคะ โดยใช้น้ำมันนิดนึงนะ น้ำมันมะกอกก็ดีนะคะ พยายามซื้อน้ำมันมะกอกมาทำอาหาร เดี๋ยวมันไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะ ถ้าไปลิโดหรือว่าไปร้านนั้นนะ ถ้าถ้าไม่ลืมจดไว้เลย น้ำมันมะกอกนะคะ มีประโยชน์นะคะ น้ำมันมะกอกนี่ช่วยช่วยต้านต้านสารที่มันเป็นโรคมะเร็งในร่างกายของเรา เขาบอกว่ากินน้ำมันมะกอกวันละวันละหนึ่งช้อนชานะคะ จะดีมาก แต่ดาไม่ค่อยไม่ไม่เดี๋ยวนี้คือดาจะใช้แค่ไอ้ sunflower oil เป็นน้ำมันที่สกัดจาก ดอกทานตะวัน หรือเป็นดอกเกี่ยวกับดอกที่สกัดเป็นน้ำมันนะคะ ไม่แน่ใจว่าดอกอะไร แต่ว่าน้ำมันคล้ายๆน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืช แต่ว่ามันมาจากไม่ใช่ถั่วเหลืองนะคะ น้ำมันมะกอก เดี๋ยวจดจดจดรายละเอียดไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวลืม พอดีกำลังพูดถึงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็โยกับพุดดิ้ง น้อง Ava ชอบมาก โยกาพุดดิ้งนะคะ โยกาพุดดิ้ง มีอะไรอีกค่ะผงซักฟอก โอเค พอดีผงซักฟอกจะหมดนะคะ ก็เลยจะซื้อด้วย แล้วก็ไข่ขาดไม่ได้ไข่ คือกินทุกวันนะคะ ไข่ พอดีฝากผู้บ่าวให้ซื้อเข้าไปที่เขาเรียกว่าฟรีแลนซ์มันเป็นฟาร์มนะคะ ฟาร์มฟาร์ม แล้วไข่อ่ะมันได้มันมันใหม่ทุกวันนะคะ ก็เลยให้ผู้บ่าวซื้อรับผิดชอบเรื่องไข่เขาบอก คือเขาลืมแล้วมันปิดร้านปิดด้วยเมื่อวานนี้นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะซื้อไปที่ร้านนี้นะคะ พยายามจะไม่ซื้อที่นี่มันเป็นไข่แบบไข่ มันเขาเรียกว่าไข่มันมันไม่สดใหม่เหมือนที่ฟาร์มนะคะ ก็เลยแต่ก็ต้องซื้อเผื่อเพราะว่าดากับลูกเนี่ยจะกินไข่ทุกวันช่วงเช้า ถ้าไม่ไข่เจียวก็ไข่ต้ม ถ้าไม่ไข่ต้มก็ไข่ดาวแบบเนี้ยทุกวันนะคะ ก็เลยต้องมีไข่ติดไว้นะคะ ก็มีเท่านี้สี่อย่าง เรียบร้อยจดแล้วเดี๋ยวลืมนะคะสิบเจ็ดนาทีแล้วโอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะสู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอ่านี่ก็เห็นไหมคะผมงอกแล้วนะคะ แต่พยายามจะอย่าพึ่งยังไม่อยากโกกนะคะ มีสีอยู่ แต่ยังไม่อยากโกกให้มันออกมาเยอะๆแล้วค่อยโกกนะคะ อายุเหลือ สี่สิบกว่าแล้วนะคะ คืออยากให้มันเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยโกกค่อยค่อยไอ้นี่ทีหลังนะคะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย